สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาดูการผสมนกเขานะครับ นกเขาใหญ่ทำง่ายๆจะได้ผลดีเลยนะครับ ติดตามกันนะครับ
ครับดูการผสมนกเขาครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้ตัวเมียห้ากุกครับ ตัวผู้สามกุกป่าเป็นลูกป่านะครับ แล้วก็เอามาผสมกันทีนี้ออกลูกแล้วนะครับ ออกลูกสองตัวนะน่าจะเป็นตัวผู้สักตัวตัวเมียสักตัวนะครับนี่ออกมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ระยะฟักของไข่เริ่มฟักอะนกเขามันจะฟักประมาณสิบห้าวันนะครับสิบห้าวันเราฟักออกเป็นตัวนะครับ หลังจากฟักแล้วก็จะออกลูกแล้วก็ประมาณสิบห้าวัน ลูกก็จะโตเต็มวัยนะครับ สามารถออกบินจากรังได้นะครับ เราก็เก็บออกมาได้นะครับนะครับอ่านี่เป็นอย่างน้อยที่สุดน่าจะสามกุกติดครับ เพราะว่านกนี่จะไปทางแม่มากกว่าทางพ่อนะครับดูดูของผมผสมง่ายๆครับ ผสมง่ายๆที่ขาดไม่ได้ก็ให้กินข้าวกินน้ำแล้วก็ทรายอย่าลืมทรายนะครับ หลายคนเนี่ยฟักไม่ออกนะครับ ผสมแล้วก็ไข่แล้วก็ฟักไม่ออกไข่ที่ฟักไม่ออกก็เพราะว่า เพราะว่ามันไม่ได้กินทรายไม่ได้กินเปลือกไข่นะครับ ก็ต้องใส่เปลือกไก่บ้าง ผมใส่ไปแล้วนะครับ มีเปลือกไข่เปลือกไก่ไก่ดิบๆนะครับ เปลือกดิบ แล้วก็ทรายเม็ดทรายต้องใส่ง่ายเพราะฉะนั้นเปลือกไข่มันจะบางและมันจะฟักไม่ออกนะครับ อาหารก็ผสมไปเก้าเปลือกบ้าง อาหารลูกไก่ผมไม่กินอาหารลูกไก่เป็นหลักหนึ่งมันถูกด้วย แล้วก็สองมันมีผสมข้าวโพดอยู่ด้วยนะครับ มันผสมอยู่หลายอย่างเลยนั้น ก็ทำให้นกกันอ่าก็ติดไข่ดีนะครับ คู่นี้ปีที่แล้วออกเจ็ดคลอกนะคู่ละเจ็ดคลอกเลย <laughs> ผสมเยอะเลยครับ ผสมเยอะเลยแล้วก็ลูกนี่ออกมาสามกุกสี่กุกสี่ถึงห้ากุกก็มีนะครับสามกุกยืนนะครับอ่า ง่ายๆครับ รองรังก็พาด พาดเอาง่ายๆเพราะนกเขาเนี่ยมันจะรองรังง่ายไม่ได้มีคลุมอะไรเลยของผมนะครับไม่มีคลุมอะไรเลย นะครับไอ้นกเขามันอยู่ง่ายๆ นะครับ ถ้ามันคุ้นแล้วเนี่ยมันไข่ทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าตอนแรกๆนี่ก็ต้องคลุมให้มันหน่อยนะครับต้องคลุมให้มันหน่อยถ้าถ้าตอนแรกๆต้องคลุมให้มันหน่อยแล้วก็ให้มันป้อนนะครับ ให้มันป้อนเพราะว่านกที่แม่ป้อนเองเนี่ยจะแข็งแรงกว่าเราเอามาป้อนนะครับ อ่ามันมีวิธีการป้อนหรือมันมันสื่อสารยังไงไม่รู้นะครับ แล้วก็มันจะทำให้แข็งแรงกว่าเราก็อย่าให้ขาดน้ำก็เปลี่ยนให้สะอาด นะครับเป็นสุขานามัยสุขาภิบาลเขาเรียกสุขาภิบาลระบบสุขาภิบาลต้องดีหน่อย ไม่ฉะนั้นนกมันก็จะติดเชื้อนะครับก็ผมเปลี่ยนน้ำทุกวัน น้ำต้องเปลี่ยนทุกวันอาหารก็ใส่รวมๆกันไปนะครับ แล้วก็ ถ้าบอกลูกนี่พอลูกเริ่มโตก็พาไปตากแดดบ้างนะครับแต่ตอนนี้ตอนฟักเนี่ยไม่ได้เอาไปตากแดดเลย อ่าเพราะว่า จะทำให้มันมันตกใจได้นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องไปแต่งกรงใหม่ พอลูกออกเสร็จก็ไปแต่งกรงใหม่แล้วก็เอาไปตากแดดทุกวันสักพักหนึ่ง นะครับแล้วก็เอาฟางเอาอะไรมาใส่ให้ใหม่ นะครับมันก็จะไข่ใหม่แล้วก็ฟักอีก มันฟักสิบห้าวันแล้วก็ออกลูกสิบห้าวันเดือนหนึ่งได้หนึ่งครอก นะครับ เว้นระยะห่างให้มันด้วยสักนิดหนึ่งนะครับ อ่านี่ก็คือเคล็ดลับถ้าใครได้เอาทรายทะเลมาให้จะดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันมีแร่ธาตุมาก มันเค็มๆนกเขามันจะกิน ทรายทะเล นะครับทำให้ติดเปลือกไข่ดีด้วยนะครับทำให้ติดติดเชื้อด้วย นะครับนี่ก็คือลูกนก ที่ผสมเองครับผสมเอง นะครับ ก็ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับกดติดตามไปด้วยนะครับเรื่องนกเขาเดี๋ยวผมใน ช่อง เพียงพอพอเพียงนะครับ นะครับเดี๋ยวผมก็จะอัพ วิธีการเลี้ยงนกเขาหรือก็อื่นๆเนี่ยให้ได้ได้รับชมกันต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ